สวัสดีค่ะทุกทุกท่านสวัสดีตอนเย็นๆอีกแล้วนะคะทุกท่านวันนี้ก็นำแนวทางข้อมูลมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ก็มาติดตามนะคะแนวทางนะคะของเลขแม่กฤษณานะคะทุกท่านเม็ดเดียวนะคะงวดที่แล้วลงให้จริงนะคะก็มานะคะมาตัวต๊ดนะคะทุกท่านมาเก้าศูนย์สามนะคะทุกท่าน งวดนี้ก็มาแล้วนะคะตามโตนะคะทุกท่านตามให้เรียบร้อยนะคะ มาแล้วนะคะเลขแม่กฤษณานะคะทุกท่าน เม็ดเดียวนะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่านหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขแม่กฤษณานะคะเก้าแปดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเก้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้านะคะทุกท่าน งวดที่แล้วก็เข้านะคะ ให้ก่อนออกจริงนะคะเข้าเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ สามศูนย์ เก้าสามนะคะเข้าตัวโต๊ดนะคะทุกท่าน งวดนี้มาแล้วนะคะทุกท่านแม่กฤษณานะคะ เด่นมาแล้วนะคะเก้าแปดหนึ่งนะคะเก้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้านะคะเก็บไปไว้พิจารณาเหมือนเดิมนะคะทุกท่านเม็ดเดียวนะคะ มาตามต่อเลขท่านนี้กันนะคะทุกท่าน เลขล่างนะคะเข้าดีเหมือนกันนะคะของอ่าแอดนัทนะคะหนึ่งมิถุนายนหกแปดนี้เด่นแปดและเก้านะคะ เด่นแปดและเก้ามาหกแปดเก้าแปดนะคะทุกท่านกลับด้วยนะคะหกแปด แปดหก เก้าแปด แปดเก้านะคะดอกจันให้ที่หกแปด แปดหกนะคะส่วนข้อมูลล่างนะคะทุกท่าน ข้อมูลล่างนะคะแนวทางงวดที่แล้วก็ให้กิ่งให้ก่อนออกกิ่งนะคะมาแปดเจ็ดนะคะทุกท่านเจ็ดแปด แปดเจ็ดนะคะ สิบหกพคหกแปดนะคะทุกท่าน เลขน้อยชุดนะคะหน้าตามนะคะมาจริงนะคะทุกท่านเม็ดเดียวล่างนะคะอย่าลืมนะคะดอกจันที่หกแปด แปดหกนะคะทุกท่าน มีสองชุดนะคะหกแปด แปดหก เก้าแปด แปดเก้านะคะทุกท่าน ก็มาดูแนวทางนะคะตารางเลขแอดคมกันบ้างนะคะปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกท่าน งวดที่แล้วเข้านะคะ มีเก้ามีศูนย์มีสามนะคะสิบหกพคนะคะงวดนี้ตามต่อนะคะทุกท่าน หนึ่งมิถุนายนหกแปดนะคะหนึ่งแปดนะคะห้าสองเก้าหกสามนะคะทุกท่าน หนึ่งมิถุนาหกแปดหนึ่งแปดนะคะห้าสองเก้าหกสามนะคะแนวทางของตารางเลขแอดคมนะคะทุกท่าน มาตามต่อเลขท่านนี้กันนะคะทุกท่าน ของ ออต้อยนะคะแปดสองและแปดเก้านะคะยังไม่เห็นนะคะแปดสองและแปดเก้านะคะสามตัวรออีกนะคะทุกท่านยังไม่ฟันมานะคะแปดสอง แปดเก้านะคะของออต้อยนะคะทุกท่าน มาดูตารางเลขของ อ่าท่านนี้กันนะคะทุกท่าน แอดลิซ่านะคะแนวแนวทางของแอดลิซ่านะคะ แอดลิซ่าเด่นงวดที่แล้วเก้าเก้าเก้านะคะมาสามเก้าศูนย์มาสามศูนย์เก้าบนนะคะ อ่างวดถัดไปก็แปดแปดแปดมาสามแปดแปดนะคะงวดนี้นะคะหนึ่งมิถุนายนนะคะหกแปดเด่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะทุกท่าน ข้อมูลบนนะคะอันนี้นะคะทุกท่าน เป็นข้อมูลแนวทางวิ่งดีนะคะของแอดลิซ่านะคะทุกท่านเก็บไปไว้พิจารณาเหมือนเดิมนะคะ มาดูเลขท่านนี้กันนะคะออม่วงหวานนะคะออม่วงหวานนะคะ ให้น้อยชุดนะคะงวดที่แล้วเข้าศูนย์เก้าให้ศูนย์เก้าและแปดเก้านะคะศูนย์เก้านะคะ สิบหกพคนะคะท่าน ตามต่องวดนี้นะคะ งวดนี้ให้มาแบบนี้นะคะทุกท่านอม่วงหวานให้มานะคะเด่นแปดและสอง แปดสาม แปดสี่นะคะเก้าสอง แปดสองให้มาสี่หางนะคะข้อมูลบอกว่าบนและล่างนะคะทุกท่าน แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง แปดสองนะคะ ก็มาดูเลขดับนิดนึงนะคะทุกท่านแอดชนพลดับมาแล้วนะคะดับบนนะคะ ดับบนไม่น่ามางวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดนี้นะคะดับสามนะคะทุกท่านสามไม่น่ามาบนนะคะก็ตามสูตรเป็นเพียงข้อมูลแนวทางเท่านั้นนะคะใครเด่นก็คงที่เอาไว้นะคะทุกท่าน อีกชุดหนึ่งนะคะ อีกชุดหนึ่งก็คือเลขหลักหน่วยนะคะทุกท่านท่าน สิบหกพคบอกว่าหลักหน่วยไม่น่ามาบนสี่และห้านะคะไม่มานะคะผ่านนะคะ งวดนี้นะคะทุกท่านเก้าและสี่ไม่น่ามาบนนะคะหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็เป็น เพียงแค่สูตรคำนวณเท่านั้นนะคะทุกท่านใครเด่นก็คงที่เอาไว้นะคะ เก้าและสี่ไม่มาหลักหน่วยบนนะคะทุกท่าน มาหลักสิบหลักร้อยได้นะคะไม่มาหลักหน่วยบนว่างั้นนะคะตามสูตร คิดคำนวณนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกท่านขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ